น้องเดมี่ ลูกสาวแม่ลิเดีย ศรัณย์รัชต์โตเป็นสาวแล้วใช้แววสวยสุดๆค่ะ ใช้แววซุปตาตัวน้อยตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวคนสวยของแม่ลิเดีย ศรัณย์รัชต์และสามีแมทธิวดีน ที่มักออกมาอัปเดตความน่ารักสดใสของลูกๆ ให้พี่ๆแฟนคลับได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมนับวันน้องเดมี่ก็ยิ่งสวยน่ารักเหมือนกับคุณแม่เขาไปแล้วทุกวันค่ะ นอกจากนี้สาวน้อยยังเริ่มมีผลงานในวงการแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ ถ่ายโฆษณา หรือถ่ายแบบ น้องเดมี่ก็ทำออกมาได้ดีกันเลยทีเดียว ออกงานกับคุณแม่แต่ละครั้งสาวน้อยก็ enjoy สุดๆ ล่าสุดแม่ลิเดียได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของลูกสาว ใส่ชุดกระโปรงสีแดง ปล่อยผมยาวสวย ดูโตเป็นสาวมากขึ้นค่ะ ทำเอาแฟนๆนั้นต่างเข้ามาแห่ชมความสวยของเต้าเดมี่กันเพียบเลยทีเดียว